สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสายดาร์กนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่กันค่ะนะคะ วันนี้จะอ่านไพ่ว่าในดวงนี้นะคะ ในช่วง 30 วันข้างหน้านี้ ดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็การอ่านไพ่นะคะแบบแรนดอมนะคะ ก็เป็นการดูดวงแบบพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน ก็สามารถดูกันไปเพื่อความบันเทิงนะคะก็ถ้าเรื่องตรงเรื่องร้ายก็อาจจะนำไปคิดประกอบการตัดสินใจของคุณได้นะคะ แต่ถ้าไม่ตรงก็ดูเปลี่ยนเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีดวงของใครบ้าง พลังงานของใครบ้างนะคะ ที่ลัคนาราศีใดบ้างนะคะ ที่อาจจะตรง นะคะ ถ้าเป็นตรงในนี้ก็จะมีความตรงถึง 80% นะคะ แต่ถ้าเนื้อเรื่องตรงก็ 60% ค่ะ ก็ช่วยกันส่งกระแสจิตนะคะ พลังจิตสมาธิของคุณมาที่ไพ่ของอาจารย์หน่อยค่ะ ก็น้อมรับความทำนายนะคะ ถ้าไพ่ดี ถ้าไพ่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ ค่ะ มาดูค่ะลัคนาราศีนะคะของ กลุ่มนี้ค่ะ เป็นคนที่เกิดวันที่ 9 19 29 นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ มีไพ่ Two of Swords นะคะ ไพ่ธาตุลม ตุลกุมเมถุน คนที่เกิดวัน 2 12 22 นะคะ เกิดวันที่ 20 นะคะ ราศีตุลกุมเมถุนนะคะ วันที่ 6 16 26 นะคะ คนที่เกิดธาตุน้ำตุลกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟค่ะ วันที่ 6 ค่ะ เมษสิงห์ธนู วันที่ 6 นะคะ ทั้งสองธาตุเลย แล้วก็วันที่ 10 20 30 ค่ะ ชาวธาตุลมค่ะ ตุลกุมเมถุนนะคะ พลังงานของคุณณตอนนี้นะคะ บางคนนะคะ บล็อก กันไปแล้วนะคะ ปิดใจไม่พูดไม่คุยกันไป เลือกที่จะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปนะคะ เหมือนกับว่า ไม่บล็อกทางเรื่องของโซเชียลก็บล็อกในเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึก พยายามที่จะหยุดตัวเองในการที่จะพูดคุย กับเขาไปนะคะ รู้สึกว่าที่ผ่านมาก็คือให้กันไปเยอะแล้วนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ในเรื่องของความรู้สึกเก่าๆที่คุณกำลังนั่งทบทวนกันอยู่นะคะ ว่า คุณควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ แล้วก็หันไปมุ่งมั่นในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ยังแอบส่องแอบมองเขาอยู่เห็นไหมคะไพ่นี้ ไพ่10 ดาบนะคะ คืออ่านเองดูเองส่องเองเจ็บเองนะคะ คือคุณยังกลับไปส่องคนเก่าแฟนเก่า หรือความรู้สึกของคนเก่าอยู่นะคะ จริงๆคุณตัดสินใจที่จะ move on ไปแล้วนะคะ คุณก็ยังกลับไปดูคนเก่าๆอยู่นะคะ ส่วนกับคนใหม่ของคุณ คุณก็ยัง มีความคิดถึงส่งถึงไปให้เขาอยู่นะคะยังดูแลใกล้ชิดกันอยู่นะคะ ในมุมมองนี้เหมือนกับคุณมีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะสำหรับพลังงานในวันนี้นะคะ ถ้าตรงก็ไปต่อกับอาจารย์หน่อยนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ดูกันไปเป็นเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันนะคะ เรามาดูไพ่ Oracle กันต่อค่ะ ไพ่ของอาจารย์หน่อยเป็น Timeless นะคะ ดูได้ตลอด นะคะ ดวงของคุณความรักของคุณในอีก 30 วันนะคะ เมื่อกี้เราเช็คพลังงานกันไปแล้วนะ ค่ะ ขอดูเลยค่ะ ความรักของคุณในอีก30วันข้างหน้าจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เรื่องราวของคุณเป็นยังไงนะคะหลังจากพลังงานเมื่อกี้ไพ่ทาโร่ ความนิ่งเฉยนิ่งงันนะคะ มองเวลาประสบความสำเร็จของเรื่องการงาน โอเคค่ะ คือณวันนี้นะคะคือคุณให้ความสำคัญกับเรื่องของการงานเป็นหลักเลยนะคะในตัวคุณเองเนี่ยการทำงานของคุณเนี่ยมาในถูกทางแล้วในเรื่องของงานนะคะภารกิจที่ได้รับมอบหมายหรืออาจจะเป็นกิจการที่คุณ ลงทุนธุรกิจต่างๆนะคะ ทุกอย่างเนี่ยเมื่ออีกไม่เกินนะคะ64วันนะคะทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะคะ64วันนะคะก็ขอให้คุณเนี่ยไปไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะในเรื่องของการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะท่านมีพลังส่งมาให้กับคุณแล้วนะคะสามารถ ขออวยพรกับท่านนะคะในเรื่องของการงานได้นะคะคนที่อยากจะต้องการมีรถใหม่ นะคะต้องการซื้อรถหรือมีความต้องการอะไรเนี่ยคุณจะสามารถทำได้นะคะภายใน76วันหลังจากวันนี้ที่คุณดูดวงนะคะ แล้วก็คุณจะไม่เหนื่อยอีกต่อไปนะคะปัญหาต่างๆมันถูกผ่อนคลายการทำงานของคุณดีขึ้นพลังงานของคนที่มาดูดวงของอาจารย์ในวันนี้นะคะในเรื่องของการงานเนี่ยคือดีเลยนะคะสิ่งที่คุณรอคอยนะคะการคาดหมายในเรื่องของการโปรโมทนะคะปรับตำแหน่งหรือการปรับพิจารณาในเรื่องของ performance การประเมินผลประจำปีของคุณจะไปได้ดีขึ้นลูกค้าของคุณจะ อยู่ในมือคุณเลยนะคะในการดูแลในการที่เป็นคู่หุ้นส่วนธุรกิจนะคะคนที่จะเป็น หุ้นส่วนกับคุณเนี่ยก็คืออยู่ในภายใต้คุณเลยก็จะชอบคุณแฮปปี้กับคุณทั้งลูกค้านะคะแล้วก็เจ้านายเลยด้วยนะคะจะอยู่ภายใต้การดูแลอย่างที่คุณต้องการวางแผนทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะมาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ การเงินของคุณค่ะ การเงินนะคะยังมีเกณฑ์นะคะเห็นไหมคะที่จะ ต้องเสียเงินกับเรื่องของรถรานะคะอาจจะเป็นเรื่องรถเก่าของคุณอาจจะต้องซ่อมรถหรืออาจจะต้องต่อประกันภัยนะคะในเรื่องของการต้องซ่อมมีอุบัติเหตุนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้รถนะคะซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนะคะเรื่องการเงินเรื่องหนี้สินอาจจะมีไล่ตามหลังคุณมานะคะในเรื่องของภาระเก่าๆหรือการใช้จ่ายของคุณโดยที่ไม่ได้ประมาณตัวในก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะจะมีการ ต้องมีการแบบภาระไล่กลับมาอาจจะมีดอกเบี้ยนะคะหรือมีคนโทรตามหนี้คุณในช่วงก่อนหน้านี้สักหน่อยนึงนะคะแต่หลังจากนี้นะคะคุณจะมีเงินก้อนนะคะเงินปังๆเข้ามาคุณอาจจะมีดวงนะคะในเรื่องของโชคลางนะคะช่วง30วันที่ถึงนี้คุณลองเสี่ยงดูนะคะก็อย่าให้มากมายเกินไปเอาพอประมาณปล่อยเป็นน้ำจิ้มเพื่อให้มีเงินมาไหลเวียนในชีวิตก็แล้วกันนะคะก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่อง การพนันนะคะ มาดูความรักค่ะ ขอความรักนะคะ ความรักของคุณอีก30วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็การพบปะพูดคุยค่อนข้างน้อยนะคะคือในช่วงเวลานี้คุณจะเจอกันค่อนข้างน้อยมากมีการจำกัดในเรื่องของการพบเจอกันการพูดคุยถามคำตอบคำการพูดคุยนะคะการทักไปหาก่อนส่วนใหญ่คุณจะเป็นคนต้องทักไปหาเขานะคะแล้วคอยมองคอยส่องเขาตลอดนะคะส่วนตัวคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์มีความคิดที่อยากจะไปทางใหม่มีคนใหม่เข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะมีคนใหม่ที่เข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะเป็นคนที่อาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณหรือว่าในสถานะที่อาจจะด้อยกว่าคุณสักนิดนึงนะคะแต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะ รักคุณชอบคุณนะคะมีความพึงพอใจในตัวคุณแล้วก็อยากจะสนับสนุนในชีวิตคุณอยากจะเข้ามา ทำให้คุณได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วง30วันต่อไปนี้นะคะคนที่คุณควรคุยเป็นคนใหม่นะคะจะมีคนเข้ามาคนที่กำลังพูดคุยกันใหม่ๆเนี่ยกำลังจะมีทางไปต่อแล้วเขาจะเริ่มเข้ามาพูดคุยในการที่จะกลับมาเขาเรียกว่าอะไรกลับมาตั้งใจนะคะในเรื่องของการที่จะปักหลักที่จะเป็นคนตัวจริงของคุณเขามีความคาดหวังอยากจะเป็นตัวจริงของคุณนะคะเพียงแต่เขาคิดว่าคุณมีตัวเลือกเขาก็เลยไม่มั่นใจนะคะมาดูอีกคนหนึ่งสิคะส่วนคนที่คุณอยากจะรอเขาอยู่เนี่ยนะเห็นไหมคะ คุณก็ความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมนะคะคงต้องรอกันต่อไปความสัมพันธ์ก็คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวคบเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวมามาหายหายกันอยู่แบบนี้นะคะซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับคนที่คุณคุยก่อนหน้าคนที่คุณรักคุณชอบนั่นเองนะคะบางคนเนี่ย คนที่คบอยู่คุยอยู่เนี่ยที่เป็นมีเป็นตัวเป็นตนอยู่เนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณยังทิ้งยังตัดใจยังปล่อยไม่ได้นะคะแต่ว่าคุณก็เลือกที่จะหันไปมองคนอื่นแล้วแล้วก็รู้สึก ไม่ค่อยดีกับความสัมพันธ์กับที่คนอื่นเขาไปมีคือเหมือนกับว่าอิจฉาเขาด้วยนะคะเป็นส่วนหนึ่งให้ระวังด้วยเรื่องนี้นะคะคือ อยากให้รู้จักหยุดรู้จักพอนะคะแล้วก็ให้อยากให้มา control ตัวเองนะคะหมายถึงว่ามาใช้สมาธิในเรื่องของการรักให้ความสำคัญตั้งใจในการที่จะรักกับตัวเองพัฒนาตัวเองดีกว่านะคะเพราะเรื่องงานคุณก็มีแนวโน้มที่จะปังและการเงินก็จะมีแนวโน้มที่จะดีๆเข้ามาอยู่แล้วนะคะค่ะมาดูข้อสรุปเลยค่ะว่า อีก30วันนี้จะดีหรือจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เนี่ยนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะคุณก็ยังจะเจ็บปวดต่อไปนะคะแล้วก็คุณยังรู้สึกเหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะคุณรู้สึกอยากจะออกมาแล้วนะคะเบื่อแล้วแล้วก็เหนื่อยใจเหลือเกินนะคะยังเจ็บปวดกันอยู่อีกเลยนะคะขอถามเลยค่ะว่าจะออกมาได้หรือเปล่ากับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอยู่นี้นะคะถามไพ่เลยถ้าตั้งใจ พูดเลยค่ะว่ายังออกมาไม่ได้นะคะเพราะอะไรคะก็ยังวนๆเวียนๆกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่อยากให้คุณไปนะคะ แล้วก็คุณเองก็ พอคุณจะไปเขาก็มาส่องอะค่ะมันก็ทำให้การ move on ของคุณมันไม่สำเร็จนะคะแล้วก็เขาก็ยังจะต้องติดต่อสื่อสารมาที่คุณอยู่นะคะก็อย่าลืมค่ะเรื่องของการงานในเฮงปังแน่นอนนะคะ ค่ะอาจารย์หน่อยก็ให้โอกาสนะคะในช่วงท้ายคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านได้ขอพรกับองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ให้ท่านได้ปกปักรักษาคุณค่ะในช่วงท้ายคลิปนี้ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและทุกอย่างที่คุณได้หวังไว้โอมศรีคเนสายานมหาค่ะ